ถ้าผมบอกคุณว่าบนโลกใบนี้มีอยู่หนึ่งประเทศที่อาชีพบางอย่างฟังดูแล้วเหมือนอาจจะเป็นเรื่องตลก แต่กลับเลี้ยงคนได้ทั้งครอบครัว บางอาชีพคุณก็อาจจะคิดว่าใครจะไปทำแต่คนที่ทำนั้นกลับมีรายได้มากกว่ามนุษย์เงินเดือนบางประเทศ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้แอดก็จะพาทุกคนไปดู สิบ อาชีพสุดแปลกในประเทศอินเดียที่มีอยู่จริง และบางอาชีพคุณก็อาจจะไม่เคยเห็นมาก่อนบนโลกใบนี้ อันดับ สิบ คนตีกลองปลุกทั้งหมู่บ้าน ในยุคที่เรามีมือถือ มีนาฬิกาปลุก มีไลน์กลุ่ม มีการแจ้งเตือนทุกอย่าง คุณก็อาจจะคิดว่าใครจะต้องใช้คนมาปลุกอีก แต่ในหลายๆหมู่บ้านของอินเดียนั้น โดยเฉพาะในพื้นที่ชนบทก็ยังมีอาชีพหนึ่งครับที่อยู่มานานหลายร้อยปี จนถึงทุกวันนี้อาชีพนี้ก็ยังไม่หายไปไหน ซึ่งอาชีพที่ว่านี้เนี่ยครับก็คือคนตีกลองปลุกคนทั้งหมู่บ้าน โดยหน้าที่ของเขาเนี่ยครับไม่ใช่แค่การตีกลองให้ดังเฉยๆนะครับ แต่คือระบบแจ้งเตือนของชุมชน และทุกเช้ามืดเขาก็จะเดินไปตามตรอกซอกซอย ตีกลองด้วยจังหวะเฉพาะ เสียงนี้ไม่ใช่แค่เสียงมั่วๆนะครับ แต่เป็นเสียงที่ทำให้ทุกคนรู้ว่าถึงเวลาตื่นแล้ว และบางพื้นที่เสียงกลองหนึ่งจังหวะเท่ากับปลุก การตีสองจังหวะเท่ากับการมีข่าว และสามจังหวะเท่ากับเกิดเหตุสำคัญ และบางครั้งก็อาจจะมีการประกาศว่าวันนี้มีประชุมหมู่บ้าน มีงานแต่ง มีงานศพ หรือแม้แต่เตือนภัย และถ้าหากถามว่าทำไมอาชีพนี้ยังคงอยู่ เพราะว่าในบางพื้นที่เนี่ยครับไม่มีไฟฟ้า ไฟฟ้าไม่เสถียร มือถือไม่ทั่วถึง ผู้สูงอายุจำนวนมากไม่ใช้เทคโนโลยี เสียงกลองจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นทุกคนเข้าใจพร้อมกันได้ ซึ่งทางด้านรายได้หลักๆของอาชีพนี้เนี่ยครับส่วนใหญ่แล้วจะได้เงินเดือนจากชุมชนและบ้านเล็กบ้านน้อย ทางด้านเงินเดือนโดยประมาณเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ หกพัน ถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท อาจจะดูไม่มาก แต่ในชนบทอินเดียแล้วนี่คือรายได้ที่มั่นคง มีข้าวกินทุกวัน และที่น่าสนใจมากที่สุดเนี่ยครับก็คือบางคนทำอาชีพนี้ต่อจากพ่อปู่ทวด ถือได้ว่าเป็นมรดกทางด้านเสียงไม่ใช้เอกสารบางหมู่บ้านถึงขั้นบอกว่า ถ้าหากวันไหนไม่ได้ยินเสียงกลอง แปลว่าวันนั้นไม่ปกติ อันดับที่ เก้า คนเขียนป้ายมือ ถ้าคุณได้เคยไปอินเดียและได้เห็นป้ายร้านสีสดๆ ตัวหนังสือสวยเป๊ะเรียงเป็นเส้นตรง ทั้งที่ดูเหมือนเขียนมือ คุณก็อาจจะคิดว่า อ๋อ นี่ก็คงพิมพ์จากเครื่องและเอามาติด แต่ทว่าในความเป็นจริงแล้วมันเขียนด้วยมือทั้งหมด และนี่ก็คือหนึ่งในอาชีพที่ได้ถูกเรียกว่า Signboard Painter หรือที่หลายๆคนเรียกมันว่ามนุษย์ปรินเตอร์นั่นเอง และก่อนที่จะมาถึงยุคคอมพิวเตอร์ เครื่องพิมพ์ไวนิล อินเดียใช้คนกลุ่มนี้เขียนป้ายร้าน เขียนป้ายโฆษณา ป้ายรถ ป้ายถนน และแทบทุกอย่างที่เป็นตัวอักษรหนังสือ แต่สิ่งที่ทำให้คนดูว้าวเนี่ยครับก็คือ พวกเขาได้ทำการเขียนตัวอักษรได้ตรงเป๊ะเท่ากัน โดยไม่ใช้ไม้บรรทัด แถมบางคนก็ยังสามารถเขียนได้หลายภาษาในป้ายเดียว เช่น ฮินดี อังกฤษ เบงกาลี แต่ถ้าจะถามว่าทำไมอาชีพนี้ยังคงไม่หายไปไหน ทั้งๆที่สมัยนี้พิมพ์ง่ายกว่าเยอะ คำตอบก็คือ เพราะว่าราคาถูกและมีเอกลักษณ์ ร้านเล็กๆ แผงลอยวัด และรถบรรทุก และที่พวกเขานิยมป้ายเขียนมือนี่ครับก็เป็นเพราะว่าดูมีชีวิตชีวาไม่เหมือนโรงงาน และที่สำคัญหลายๆ เมืองถือว่านี่คือศิลปะท้องถิ่น อันดับ แป ด คนทำว่าวมืออาชีพ ถ้าหากคุณคิดว่าว่าวเป็นของเด็กเล่น อาชีพนี้จะเปลี่ยนความคิดคุณทันที เพราะว่าในอินเดียนั้นว่าวคือกีฬาและบางครั้งอาจจะมีราคามากกว่านั้น ซึ่งในประเทศอินเดียเองนี่ครับก็ยังมีเทศกาลว่าวใหญ่ระดับประเทศ โดยเฉพาะเมืองฮาเมดาบัด โดยในช่วงเวลานั้นนี่ครับท้องฟ้าก็จะเต็มไปด้วยว่าวนับหมื่น และเบื้องหลังว่าวเหล่านั้น คืออาชีพที่เรียกกันว่า kite maker หน้าที่ของเขานี่ครับไม่ใช่แค่ทำให้ว่าวบินได้ แต่ต้องบินสูงบินนิ่ง คุมทิศทางได้ดี และที่สำคัญต้องสามารถตัดว่าวคนอื่นได้ เชือกบางชนิดนี่ครับเคลือบผงแก้ว และต้อง balance ทำให้คมแต่ไม่หนักจนเกินไป คนที่ทำว่าวเก่งๆนี่ครับจะมีทีมงานประจำมีสูตรลับ ซึ่งในช่วงเทศกาลนี่ครับรายได้ต่อฤดูกาลอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น ถึง หกหมื่น บาท บางคนก็อาจจะทะลุถึงหลักแสนและหลายครอบครัวหันมาทำอาชีพนี้กันทั้งบ้าน อันดับที่ เจ็ด คนจัดคิวรถไฟด้วยเสียงตะโกน ลองนึกภาพสถานีรถไฟที่มีผู้คนหลายพันคน ทุกคนรีบ ทุกคนแย่ง ทุกคนอยากขึ้นก่อน ในบางสถานีของอินเดียนี้นี่ครับระบบยังไม่พอเทคโนโลยียังไม่ทั่วถึง จึงเกิดอาชีพหนึ่งขึ้นมา ที่ฟังดูแล้วเหมือนจะวุ่นวายใช่ไหมล่ะครับ แต่จำเป็นมากนั่นก็คืออาชีพ เจ้าหน้าที่ควบคุมจราจรของมนุษย์ หรือถ้าหากพูดง่ายๆนี่ครับก็คือคนจัดคิวด้วยเสียง โดยทางด้านหน้าที่หลักๆของเขานี่ครับก็คือการตะโกนบอกขบวน แยกผู้โดยสารกันคนล้ม และช่วยให้การขึ้นลงเนี่ยครับไม่โกลาหลเขาไม่ได้ใช้ไมค์แต่ใช้เสียงจริงและประสบการณ์ โดยทางด้านรายได้ของอาชีพนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ หมื่น ถึง หมื่นแปดพัน บาท พอฟังดูแล้วก็อาจจะดูเหมือนธรรมดาใช่ไหมล่ะครับ แต่ถ้าหากไม่มีคนกลุ่มนี้บางสถานีบางแห่งอาจจะวุ่นวายมากกว่านี้ และนี่ก็คืออาชีพที่มีเสน่ห์ของอินเดีย เมื่อระบบยังมาไม่ถึงมนุษย์จะเข้ามาแทนอันดับ
อัน
หก คนแต่งหน้าเจ้าสาววันละหลายสิบคน ถ้าพูดถึงงานแต่งและหลายคนก็อาจจะนึกถึงงานใหญ่ปีละครั้ง เจ้าสาวหนึ่งคนช่างแต่งหน้าหนึ่งทีม แต่ในประเทศอินเดียแล้วในช่วงฤดูมงคล สิ่งที่เกิดขึ้นนั่นก็คือทั้งหมู่บ้านมักจะแต่งงานพร้อมกัน ใช่แล้วครับ วันเดียวอาจจะมีงานแต่งมากถึง สิบ งานถึง ยี่สิบ งานหรือมากกว่านั้น และนี่ก็คือหนึ่งในเหตุผลที่อาชีพช่างแต่งหน้าเจ้าสาวนี่ครับได้กลายเป็นอาชีพที่ทำเงินมหาศาลในบางช่วง ซึ่งช่างหนึ่งคนเนี่ยครับไม่จำเป็นต้องแต่งหน้าละเอียดแบบแฟชั่นโชว์แต่ต้องเร็วสวยทน และแต่งให้เข้ากับประเพณี บางคนเริ่มงานตั้งแต่ตีสี่ต่อเนื่องทั้งวันแทบไม่ได้พักหนึ่งเจ้าสาวนี่ครับใช้เวลาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบห้า นาที โดยทางด้านรายได้โดยประมาณของเจ้าสาวแต่ละคนนี้นี่ครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง ห้าพัน บาท และวันพีคๆวันเดียวนี่ครับอาจจะแต่งงานได้มากถึง แปดถึงสิบห้า คนต่อวัน มันจึงทำให้อาชีพนี้นี่ครับได้พิสูจน์แล้วว่าถ้าเข้าใจจังหวะของวัฒนธรรมรายได้จะมาหาเอง อันดับ ห้า คนเรียกฝนพิธีโบราณที่ยังมีอยู่ ในโลกที่เราพูดถึง เอ ไอ ดาวเทียมพยากรณ์อากาศในบางหมู่บ้านของอินเดียนั้นก็ยังมีอีกหนึ่งอาชีพที่หน้าที่ก็คือขอฝนจากฟ้า ซึ่งอาชีพนี้เนี่ยครับไม่ได้เรียกว่าอาชีพตรงๆนะครับแต่คือคนที่ชุมชนเชื่อถือให้เป็นผู้ทำพิธีเขาคนนี้อาจจะทำการร้องเพลงโบราณตีกลองทำพิธีความเชื่อแต่สำหรับชาวบ้านแล้วพิธีนี้ไม่ใช่แค่เรื่องขอฝนแต่คือความหวังการรวมพลังและกำลังใจก็คือข้อนี้เนี่ยครับใครอยากมีส่วนร่วมอยากให้เท่าไหร่ก็ได้นะแอดก็เลยไม่สามารถที่จะประเมินมาเป็นเงินเดือนได้นั่นเองอันดับสี่คนชิมอาหารก่อนถวายเทพรู้ไหมครับว่าอาหารที่แจกฟรีในวัดอินเดียนั้นบางแห่งแจกวันละเป็นหมื่นคนและอาหารเหล่านั้นไม่สามารถผิดพลาดได้ดังนั้นแล้วจึงได้เกิดอาชีพหนึ่งครับที่ฟังอาจจะดูแปลกแต่ความรับผิดชอบสูงมากซึ่งอาชีพที่ว่านี้นี่ครับก็คือคนชิมอาหารก่อนถวายเทพหน้าที่ของเขานี่ครับไม่ใช่แค่ชิมว่าอร่อยไหมแต่ต้องตรวจสอบว่าบูดหรือไม่รสชาติถูกต้องตามประเพณีหรือเปล่าและถ้าอาหารมีปัญหาคนนี้คนแรกที่ต้องรู้วัดบางวัดเนี่ยครับถือว่าคนทำหน้าที่นี้ต้องสะอาดทั้งร่างกายและจิตใจโดยทางด้านรายได้โดยประมาณนี้เนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนมันจึงทำให้ทางด้านอาชีพนี้นี่ครับอาจจะไม่ได้โด่งดังแต่มั่นคงและได้กินข้าวดีๆทุกวันอันดับสามคนจับงูออกจากบ้านลองจินตนาการดูนะครับว่าถ้าคุณตื่นเช้าขึ้นมาเปิดประตูห้องน้ำและเจองูขดอยู่ข้างในสำหรับหลายๆพื้นที่ในอินเดียแล้วนี่ไม่ใช่แค่เรื่องแปลกเพราะว่าอินเดียเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีงูมากที่สุดในโลกและแทนที่เราเนี่ยครับจะทำการจัดการมันและหลายชุมชนเลือกโทรหาเรียกมืออาชีพและนี่ก็คือกู้ภัยงูโดยเฉพาะครับหน้าที่ของเขาเนี่ยครับก็คือการจับงูออกจากบ้านโดยไม่ทำร้ายและเมื่อจับเสร็จแล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยครับก็จะนำงูไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติอุปกรณ์มีไม่มากครับไม้จับงูถุงและประสบการณ์แต่สิ่งที่น่ากลัวเนี่ยครับไม่ใช่แค่งูแต่คือการอ่านพฤติกรรมของมันให้ขาดซึ่งทางด้านกู้ภัยจับงูนี้เนี่ยครับเก่งๆก็มักจะรู้ว่างูชนิดไหนกัดหรือไม่กัดตอนไหนควรเข้าใกล้และตอนไหนควรถอยโดยทางด้านรายได้ในการจับต่อครั้งเนี่ยครับจะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยถึงหนึ่งพัน บาทต่อครั้งอันดับที่สองคนดูแลหนูศักดิ์สิทธิ์ในวัดถ้าคุณกลัวหนูอาชีพนี้อาจจะเป็นฝันร้ายของคุณก็ได้นะครับแต่ในบางวัดของอินเดียแล้วหนูไม่ใช่แค่สัตว์สกปรกแต่คือเทพเจ้าซึ่งวัดหนูชื่อดังนี้นี่ครับมีหนูอยู่หลายหมื่นตัวเดินไปมาอย่างอิสระและแน่นอนว่าต้องมีคนดูแลอาชีพนี้ก็คือการให้อาหารการทำความสะอาดและดูแลสุขภาพหนูคอยดูและไม่ให้เกิดอันตรายกับผู้มาเยือนสิ่งที่สำคัญที่สุดนี่ครับก็คือทัศนคติคนทำอาชีพนี้จึงไม่ได้มองว่าหนูสกปรกแต่มองว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยทางด้านรายได้ในการดูแลเนี่ยครับโดยประมาณจะอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนดูแล้วอาจจะไม่มากใช่ไหมล่ะครับแต่เป็นงานที่มั่นคงและเป็นงานที่มีคุณค่าในศาสนาสำหรับบางคนแล้วนี่คืออาชีพที่เงินซื้อไม่ได้แต่ศรัทธาเลือกให้อันดับที่หนึ่งคนปั้นขี้วัวและแล้วก็มาถึงอันดับที่หนึ่งอาชีพที่คนส่วนใหญ่ฟังดูแล้วอาจจะหัวเราะแต่ถ้าหากอยู่ในอินเดีย คุณอาจจะไม่กล้าดูถูกมันเลย ซึ่งคนปั้นขี้วัวในอินเดียนี้นี่ครับวัวคือสัตว์ที่ศักดิ์สิทธิ์และขี้วัวไม่ใช่แค่ของเสีย แต่มันคือทรัพยากร คนที่ทำอาชีพนี้นี่ครับจะเก็บขี้วัวผสมกับฟาง ปั้นเป็นแผ่นกลม ตากแดดและนำไปขาย หน้าที่ของมันเนี่ยครับก็คือถูกใช้เป็นเชื้อเพลิง ปุ๋ย วัสดุในพิธีกรรม และสินค้าแปรรูปอื่นๆ แผ่นหนึ่งนะครับจะตกอยู่ที่แผ่นละ ห้า บาทถึง สิบ บาทสำหรับชนบทอินเดียแล้วนี่คือรายได้ที่ไม่ต้องลงทุนไม่ต้องมีวุฒิและมันก็สามารถทำได้ทุกวัน อาชีพนี้เนี่ยครับจึงสอนให้เราได้รู้ว่าของที่เรามองไร้ค่าอาจจะเป็นทองคำของใครบางคน ในโลกใบนี้นี่ครับมีอาชีพมากกว่าที่เราคิด บางงานอาจจะไม่หรูไม่เท่ แต่ก็ทำให้คนคนหนึ่งมีข้าวกิน มีศักดิ์ศรีและมีชีวิต และถ้าหากท่านผู้ฟังเนี่ยครับชอบคลิปแนวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเอาไว้ด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องแอดได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วย และเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ